สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง Apple Lilly นะคะ วันนี้มาจะพามากิน น้ำยาอะไร น้ำยาทางใต้ กะทิใต้ เขาเรียก
น้ำยากะทิ แล้วก็อะไรน้ำพริกใต้
มันเป็นน้ำพริกแกงมันเป็นพริกแกงใต้นะคะ เรามากินกัน
แล้วก็ใส่
ใส่อะไรบ้าง
ไอ้
มีเนื้อปลานะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลาค่ะ
ลูกชิ้นปลา
มากินกันเลยค่ะ
แล้วก็มีผักไม่มีผัก มีแตงแล้วก็มีมะเขือ
มา โอเคจ้า กินกันเลยค่ะ
กรอบๆเลยเพิ่งออกจากตู้ เย็นๆกรอบๆ
อันนี้พุงปลาแต่ว่าไม่ เรากินคนเดียวนะคะ พุงปลานะคะ ห้ามแย่งนะคะ
ร้อนๆอยู่เลยนะครับ
อร่อย
มากินข้าวด้วยกัน
อร่อยอ่ะ
จานก็เล็ก
อร่อยสุดยอด แตงกวานิดนึง
นัวๆนะครับมากินข้าวด้วยกัน ช่วงนี้ว่าง กินอย่างเดียว จวดครับจวด
ได้ครับพี่น้อง
จวดอย่างเดียว
จวดจวด เผ็ดสะใจดี อร่อยมาก พริกแกงใต้ก็มีหลายแบบนะคะ เราก็เลือกซื้อมา
อืม
เผ็ดดิ สะใจดิ ต้องอย่างนี้ ต้องใช้ซ่อมใช่ไหม เฟ้ยๆนี่ ต้องอย่างนี้ค่ะป้า
ไม่ค่อยเผ็ดหรอก
แล้วแต่คนชอบเนาะ
อร่อย อร่อยมาก เผ็ดแต่อร่อย
ชอบเส้นกับน้ำมัน
อืม
ชอบกินเส้นกับน้ำมัน
ไม่กินกับน้ำมันจะกินกับอะไร
ผัก
เออ
ก็ไม่กินผักเลยค่ะ ให้ป๊ากินไงก็มาชอบกินแบบเนี้ย
มันกินไวจัง
อร่อยนะ เดี๋ยวมีสามจานที่สองต่อ พอกินยิ่งกินยิ่งอะไร แต่หยุดไม่ได้มันเผ็ด
อร่อย ทั้งอร่อยทั้งเผ็ดเริ่มมาแล้ว
บอกว่าไม่เผ็ดที่ไหนอะ
เริ่มมาแล้วไง
มันแบบค่อยๆเผ็ดนะเนาะ
หยุดไม่ได้
ตัวเองก็กินหมดไว เผ็ดไม่เผ็ดนะ
อืม
น้ำมูกเลย
ออกหูแล้วตอนนี้
เราต้องกินขนมจีน
อืม
กินขนมจีน กินกัน เผ็ด อร่อย ยกดื่มอ่ะ ไม่ได้ใส่แก้วยกดื่มอ่ะ อร่อยมากค่ะ คนทำบอกไม่เผ็ด กินไปกินมาเริ่มแสบท้อง <laughs> เริ่มแบบเผ็ดแบบ ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด ยกอย่างเงี้ยค่ะมันสะใจดี รสจัดจ้าน หมดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่อง Apple Lilly ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ